เคยบังเกิดเป็นช่างทำรถ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาทรงพระนามว่า ปเจตนะ ครั้งนั้นพระเจ้าปเจตนะได้รับสั่งกับนายช่างรถว่า นายช่างรถผู้สหาย แต่นี้ไปอีก6 เดือน เราจักทำสงคราม ท่านสามารถจะทำล้อรถคู่ใหม่ให้เราได้ไหม นายช่างรถได้กราบทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนะว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์สามารถจะทำถวายได้พระเจ้าข้า ครั้งนั้นแหล นายช่างรถได้ทำล้อสำเร็จข้างหนึ่งโดยใช้เวลา6 เดือนหย่อน6 ราตรี ครั้งนั้นแหลพระเจ้าปเจตนะตรัสเรียกนายช่างรถมาถามว่า นายช่างรถผู้สหาย แต่นี้ไปอีก6 วันเราจะทำสงคราม ล้อรถคู่ใหม่เสร็จแล้วหรือ นายช่างรถกราบทูลว่า ขอเดชะ โดย6 เดือนหย่อนอยู่อีก6 ราตรีนี้แหลล้อได้เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งพระเจ้าข้า พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่า นายช่างรถผู้สหายอีก6 วันนี้ ท่านสามารถจะทำล้อข้างที่สองให้เสร็จได้หรือไม่นายช่างรถได้กราบทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนะว่า ขอเดชะข้าพระองค์สามารถจะทำให้เสร็จได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล นายช่างรถได้ทำล้อข้างที่สองเสร็จโดย6 วัน แล้วนำเอาล้อคู่ใหม่ เข้าไปเฝ้าพระเจ้าปเจตนะถึงที่ประทับกราบทูลว่า ขอเดชะ ล้อคู่ใหม่ของพระองค์นี้สำเร็จแล้วพระเจ้าข้า พระเจ้าปเจตนะรับสั่งถามว่า นายช่างรถผู้สหาย ล้อของท่านข้างที่เสร็จโดย6 เดือนหย่อน6 ราตรี กับอีกข้างหนึ่งเสร็จโดย6 วันนี้ อะไรเป็นเครื่องทำให้แตกต่างกัน เราจะเห็นความแตกต่างของมันได้อย่างไร นายช่างรถกราบทูลว่า ขอเดชะ ความแตกต่างของมันมีอยู่ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรความแตกต่างกันของมันเถิดพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นแล นายช่างรถยังล้อข้างที่เสร็จโดย6 วันให้หมุนไป ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไป มันก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไป แล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน นายช่างรถได้อย่างล้อข้างที่เสร็จโดย6 เดือนหย่อน6 ราตรีให้หมุนไป ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไปมันก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไป แล้วได้ตั้งอยู่เหมือนอยู่ในเพลาฉะนั้น พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่า นายช่างรถผู้สหาย อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ล้อข้างที่เสร็จโดย6 วันนี้เมื่อถูกท่านหมุนไปแล้วมันจึงหมุนไปเพียงเท่าที่ท่านหมุนไปได้แล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน และก็อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ล้อข้างที่เสร็จโดย6 เดือนหย่อนอยู่6 ราตรีนี้ เมื่อท่านหมุนไป มันจึงหมุนไปได้เท่าที่ท่านหมุนไป แล้วได้ตั้งอยู่เหมือนกับอยู่ในเพลาฉะนั้น นายช่างรถกราบทูลว่า ขอเดชะ กงก็ดีกำก็ดีดุมก็ดี ของล้อข้างที่เสร็จแล้วโดย6 วันนี้มันคดโค้งมีโทษมีรสฝาด เพราะกงก็ดีกำก็ดีดุมก็ดีคดโค้งมีโทษมีรสฝาด เพราะฉะนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนไป มันจึงหมุนไปได้เท่าที่ข้าพระองค์หมุนไป และหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน ขอเดชะ ส่วนกงก็ดี กำก็ดี ดุมก็ดี ของล้อข้างที่เสร็จโดย6 เดือนหย่อนอยู่อีก6 ราตรีนี้ ไม่คดโค้ง หมดโทษ ไม่มีรสฝาด เพราะฉะนั้นเมื่อข้าพระองค์หมุนไป มันจึงหมุนไปได้เท่าที่ข้าพระองค์หมุนไป แล้วได้ตั้งอยู่เหมือนกับอยู่ในเพลาฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็ท่านทั้งหลายจะพึงคิดอย่างนี้ว่า สมัยนั้น คนอื่นได้เป็นนายช่างรถ แต่ข้อนี้ไม่ควรเห็นดังนั้น สมัยนั้นเราได้เป็นนายช่างรถ ภิกษุทั้งหลาย คราวนั้น เราเป็นคนฉลาดในความคดโค้งแห่งไม้ในโทษแห่งไม้ ในรสฝาดแห่งไม้ ภิกษุทั้งหลาย แต่ในบัดนี้ เราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ฉลาดในความคดโกงแห่งกาย ในโทษแห่งกาย ในรสฝาดแห่งกาย ฉลาดในความคดโกงแห่งวาจา ในโทษแห่งวาจา ในรสฝาดแห่งวาจา ฉลาดในความคดโกงแห่งใจ ในโทษแห่งใจ ในรสฝาดแห่งใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ละความคดโกงแห่งกาย โทษแห่งกาย รสฝาดแห่งกาย ไม่ละความคดโกงแห่งวาจา โทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา ไม่ละความคดโกงแห่งใจ โทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจ เขาได้พลัดตกไปจากธรรมวินัยนี้ เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดย6 วันฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ส่วนภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง ละความคดโกงแห่งกาย โทษแห่งกาย รสฝาดแห่งกาย ละความคดโกงแห่งวาจา โทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา ละความคดโกงแห่งใจ โทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจได้ เขาย่อมดำรงมั่นอยู่ในธรรมวินัยนี้ เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดย6 เดือนหย่อนอยู่6 ราตรีฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย จักละความคดโกงแห่งกาย โทษแห่งกาย รสฝาดแห่งกาย จักละความคดโกงแห่งวาจา โทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา จักละความคดโกงแห่งใจ โทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้แล